ต้องใส่เสื้อครับพี่น้อง เพราะว่ารวยเวอร์ซนเหลือเกิน ส่วนหาสำรวจอย่างเดียว อ่ะมาแล้วรถถอยมาแล้ว ถอยแล้ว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  มามามา นี่ พี่เออ เออ มาทางพี่มาทางพี่ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า เออเอา เข้าท่าเข้าท่า ห้อยกินอิหยังหรอเนี่ย กินอะไรครับกินอะไรครับ นักเที่ยวเพิ่นนี่กินไปทั่วที่ทั่วแดนนะฮะ น้ำใสพอดี เพิ่นกินอิหยังบุนี่ เปียกไหมบ่ เปียกก็ไหม กินซุ่มสี่ซุ่มห้า เสีย กินเปียกผลไม้ ถามว่าก็อิ่มนะครับ ให้เขากินอัน อันนี้ก็อิ่มแต่ว่าเขาอยากเคี้ยว อ่ะเช็ด โอ้ลำไยลำไย เมล็ดลำไย เมล็ดลำไยโอ้ยพูดอะ ครั้งแรกโอ้ใส่ดีใส่ดีครับอืม ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าสสุนัข ด้วยเบื่อนี่เพิ่นซนนะซนหลาย พูดง่ายไปทั่วทิศทั่วแดนนี่ล่ะรถถอยเข้ามาเนี่ย ก็ได้ต้องเอาที่จูงสุนัขนะครับ ตอนนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับถือว่าดีใช้ได้ นะครับเป็นไงเคี่ยวเสร็จแล้วบ่ เฮ้ยเฮ้ยว้ายว้ายผู้ใด ฮะ โอ้ ปวด ด้วยเบอร์เพิ่น <laughs> หลุดหลุดหลุด พุ่นมาเรียนลำไยหลุด โอ้ย เนาะ พาเพิ่นมานะเออเพราะว่าติดเพิ่นติดแม่เพิ่นแล้ว นะครับติด ออกไปไสก็บ่ได้ฮ้อง ฮ้องไห้ก็เป็นเดะ นะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วเดี๋ยวเบิ่งแล้ว ผู้ใดล่ะ ฮะโอ้ยเคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้ว ฮะผู้ใด สังเกตอีกแล้ว เนี่ย สังเกตการณ์อีกแล้ว <laughs> แน่นอนแน่นอน อ่า แน่นอนครับแน่นอนครับรวยเบอร์ครับ วันนี้นะครับ พามาเที่ยวนะครับ ใกล้สิ้นเดือนปีใหม่แล้วนะครับ เพิ่นเคี่ยวในบักลำไยเลย นะ เออ ครับ เนาะ พูน สังเกตเบิดนะครับเนี่ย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  เห็นไผล่ะ ฮะ โอ้ล่ะ เห็นไผ <laughs> เห็นเสียงปุ้งปุ้งปังปังคน รวยเวอร์เฮา นะครับโอ้ พูดแล้ว เมล็ดลำไยโอ้นอนเลยเว้ยวันนี้ นอนแล้วนอนแล้วเอ้า อ่าเพิ่นเคี่ยวเล่นเคี่ยวเล่นบ่เป็นหยังครับเมล็ดพวกไอ้ลำไยเมล็ดลำไยกินเปียกลำไยพร้อมบ่ครับ พาเพิ่นมา ออกโลก ท่องเที่ยวหน่อยนิดนึงนะครับเนาะอันนี้ครั้งแรกนะครับเสือเพิ่นเสือเพิ่นครั้งแรกเลย ครับ โอ้ย จักแม่นผู้ใดมานะ เบิ่งอย่างเดียว เนี่ยเพิ่นไปแล้วเฮ้ย ไปแล้วนะเห็นบ่ อย่าไปดิ สุดยอดนะครับ ความดื้อนี่บ่ต้องห่วง รวยเวอร์เพิ่น เฮ้ยอ่ะได้เสื้อใหม่แล้ว อืมที่ช่วยใหม่ถือว่าใช้ดีอยู่ครับ ความยาวประมาณ สีน้ำตาลความยาวนะฮะความยาวส่ำนี้เด้อครับ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับ เพิ่นก็นอนเล่นนี่ครับพันธุ์นี้เพิ่นขี้ร้อน อยู่แล้วขี้ร้อนนะครับ อืม พันธุ์ที่แบบจักหน่อยลิ้นห้อยแต่ว่าเพิ่นอยู่ร่มนะถ้าแม่เพิ่นไปซื้อ ของอยู่ครับ นี่ล่ะสังเกตอย่างเดียวเลย เสื้อตัวใหม่นะครับหลวมนิดนึงครับอ่าถือว่า เดี๋ยวจังปรับแต่งนะครับ สั่งมา จาก Shopee นะครับ ถือว่าตัวช่วยได้ดีนะครับป้องกัน การวิ่งออกไปนะครับอืมเนี่ยรถได้หลาย วันนี้รวยเวอร์ก็ขอบคุณครับ